สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็พามาที่ New Condo KhuKhot Station นะครับ เป็นอีกหนึ่งคอนโดที่แบบ อยู่ใกล้รถไฟฟ้ามากๆ เนี่ยทุกคนดูข้างบน ที่นี่นะครับจะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะ จะเป็นรถไฟฟ้าคูคต แถวนี้เนี่ยก็รถเมล์ผ่าน มีแท็กซี่ผ่าน มีรถไฟฟ้าผ่านอีกดูข้างบน เรียกง่าย ๆ ว่าที่เนี่ยเดินทางสะดวกมากๆนะ จะเข้าเมืองไปทำธุระเอ่ยเข้าเมืองไปทำงานเอ่ยถ้าเกิดว่าได้อยู่อาศัยแถวเนี้ย ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกต่อการแบบว่าเดินทางมากๆ เนี่ยทุกคนโครงการมันยังไม่เสร็จดีนะ ก็ต้องรออีกหน่อยปะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กันเลยดีกว่า ดูห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่า ข้างนอกร้อนมาก
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องตัวอย่างของโครงการแล้วนะครับ ห้องนี้คือห้องดูเพล็กซ์ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แบ่งออกเป็น 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ 59.30 ตารางเมตร ถือว่าเป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียว จะบอกว่าอยู่กันแบบครอบครัวเนี่ยสบายมาก ราคาของห้องนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 4.59 ถึง 4.79 ล้านบาท ถ้าหากว่าใครสนใจคอนโดทำเลดี หรือว่าราคาพิเศษเนี่ยสามารถติดต่อเราได้นะครับ